สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องพร Channel คือเก่าละจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า คนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มเติมกะคิดฮอดพี่น้องคือเก่าละจ้า มื้อนี้ก็หยุดพี่น้อง มื้ออื่นเข้ากะเช้า หิวข้าว แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นมาคือเก่า ไปตลาดมา ได้แกงขี้เหล็กใส่หนัง หนังหมู บ่แม่นหนังวัวเด้อพี่น้อง เป็นหนังหมู แล้วก็ได้อันไส้กรอก ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะจ๊ะ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมช่องของพรนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะจ๊ะ สู้กันต่อไปนะพี่น้องเนาะ มาเด้อเพื่อนๆ สปป.ลาว ต่างประเทศในประเทศ ทุกผู้ทุกคนละจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินได้แกงผักขี้เหล็ก บ่ได้กินดนละ เลยว่าเป็นตากินตาแซ่บ ซื้อเพิ่นมาลองมันก่อนพี่น้อง ใส่หนัง อันนี้เป็นหนังหมู บ่แม่นหนังวัว แซ่บพี่น้อง แกงโอเคอยู่ กับข้าวร้านนี้เป็นแกงอาหารอีสานไคอยู่พี่น้องนี่ ไปเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันกินผู้เดียวพี่น้อง นั่งกินผู้เดียวเว้าผู้เดียวเนี่ยพี่น้อง ใส่หนังพร้อม เตียนไตกอกับข้าว ถึงอ่อม สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยแกงบักขี้เหล็ก ไม่ได้กินดนหรอกดนเติบเลยเด้อพี่น้อง มันเป็นหนังหมู หนังงัวตัวนี้ มันกรอบ กรุบกรุบดี สิหนังยังกระซังพี่น้อง แต่มันแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า กินข้าวเหนียวก็บ่หมดดอก ซื้อมาสองห่อก็ได้กินได้ห่อกว่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า